สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งแห่งเรียกได้ว่าเป็นที่ท่องเที่ยวที่พิเศษมากๆครับของจังหวัดหนองบัวลำพู ซึ่งตอนนี้มีการส่งเสริมการท่องเที่ยว ส่วนจะเป็นที่ไหนนะครับจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้น แล้วก็นักท่องเที่ยวจะได้มาสัมผัสกับอะไรบ้าง จะพิเศษจะว้าวขนาดไหนตอนนี้ผมมีแขกรับเชิญกิตติมศักดิ์ครับแขกรับเชิญพิเศษวันนี้ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูท่านศิวพรจดสวัสดิ์วันนี้เป็นแขกรับเชิญในรายการนะครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
เปิดราย
สวัสดีค่ะ
ครับเรียกได้ว่าเป็นการเปิดรายการแบบว้าวมากๆครับ วันนี้มาสถานที่จริง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ที่นี่คือที่ไหนครับท่านครับ
เอ่อ ที่นี่นะคะ ถ้าชื่อที่นักท่องเที่ยวจะรู้จักนะคะ ก็คือตาดไฮนะคะ
ครับ
ตาดไฮจะอยู่ที่อำเภอโนนสังค่ะจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
อ๋อ ครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในพื้นที่ของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
อืม ค่ะ
โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำบอง
น้ำค่ะ อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำบอง
ครับ
ตามโครงการพระราชดำริของรัชกาลที่เก้าค่ะ
ครับ ครับ
นะคะ ก็เล่าให้ฟังเล็กๆนะคะ
ครับ
เล็กๆค่ะ ความเป็นมาของอ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะคะ ก็สืบเนื่องเดิมเลยค่ะ แต่ก่อนนี้อำเภอโนนสังเรานะคะ ก็จะขาดแคลนน้ำนะคะ เป็นพื้นที่แห้งแล้ง ชาวบ้านก็ไม่สะดวกนะคะ ในการทั้งเดินทางทั้งมีน้ำอุปโภคบริโภคนะคะจากนั้นมาค่ะนะคะ โครงการพระราชดำริของรัชกาลที่เก้า
ครับ
ก็ได้เข้ามาดูแลนะคะ ดำเนินการโดยกรมชลประทานค่ะนะคะ ก็ทำเป็นอ่างเก็บน้ำอย่างนี้นะคะ สี่พัน กว่าไร่
โอ้โห
นะคะ นะคะ ก็เพื่อที่ให้พี่น้องชาวหนองบัวลำพูนะคะ โดยเฉพาะในอำเภอโนนสัง
ครับ
นะคะ ก็จะได้มีน้ำอุปโภคบริโภคน้ำกินน้ำใช้ค่ะ
ครับ
จากนั้นมานะคะ ก็มีการพัฒนาทำสันอ่างเก็บน้ำนะคะ แล้วก็ชาวบ้านค่ะ ก็เห็นแล้วว่าวิวทิวทัศน์สวยนะคะ ก็เริ่มที่จะเข้ามาทำมาหากินนะคะ โดยที่พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ
ครับ
มีเป็นของรับประทานของซื้อของฝากนะคะ กับก็เป็นที่ขึ้นชื่อค่ะ ตอนนี้คนมาเที่ยวเยอะนะคะค่ะ
ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่มาเที่ยวได้ทุกฤดูกาลบรรยากาศสวยงามมากนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
พูดถึงเรื่องของจุดเด่นบ้างครับท่านผู้ว่าครับ จุดเด่นความพิเศษของที่ท่องเที่ยวเนี่ยสวยงามมาก รวมไปถึงจุดเด่นของอาหารการกิน
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
ของฝาก
ใช่ค่ะ
เรามีอะไรพิเศษบ้างครับ
ใช่ค่ะ นะคะ เอาเรื่องแหล่งท่องเที่ยวก่อนนะคะ
ครับ
เริ่มต้นจากทางเข้าเลยนะคะเราเอ่อเราจะมีพืชประจำถิ่นของตาดไฮเนี่ยค่ะมีต้นตาลนะคะเยอะสูงสวยตรงตระหง่านนะคะชาวบ้านก็ดัดแปลงเอาชิงช้านะคะไปผูกก็จะเป็นการโล้ชิงช้าเริ่มต้นเลย
ครับ อืม ครับ ครับ
นะคะเป็นธรรมชาติวิถีเดิมๆเลยนะคะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเมื่อเดินทางเข้ามาถึงตาดไฮนี้ของเราเนี่ยนะคะก็ได้เห็นบรรยากาศเห็นไหมคะน้ำนะคะเมื่อเราอยู่น้ำเนี่ยค่ะจะรู้สึกเย็นชื่นใจนะคะเราก็มีบริการเรือนะคะที่จะพานักท่องเที่ยวนั่งชมรอบๆอ่างเก็บน้ำนี้นะคะก็ความปลอดภัยไม่ต้องกังวลนะคะท่านผู้ชมนะคะเรามี
ครับ เราเห็นว่ามีชูชีพทุกลำอยู่แล้วแต่แต่ณตอนนี้คือนี่คือเรามีชูชีพอยู่แล้วคุณผู้ชมครับ
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าคือเราจอดอยู่เฉยๆครับ แต่อยากจะสื่อให้เห็นว่าเรามีบริการเป็นเรือนำเที่ยว
ค่ะ ค่ะใช่นะคะพอถ้าสมมตินักท่องเที่ยวสบายใจแค่ว่าเอาละได้สัมผัสบรรยากาศน้ำเย็นๆแค่นี้ก็ได้หรือบางท่านค่ะนะคะก็อยากจะขึ้นไปบนภูพานภูพานคำนะคะภูพานเก้าภูพานคำขึ้นไปบนนั้นได้นะคะบนนั้นเนี่ยก็จะมีสิ่งสักการะอยู่สิ่งหนึ่งนะคะจะเรียกว่าย่าเลิศนะคะก็ความเชื่อว่าเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ตรงนี้มาดั้งเดิมนะคะก็กราบขอสักการะได้
ครับ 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 ครับ
จากนั้นก็เดินขึ้นบนภูเก้าภูพานคำนะคะขึ้นไปเนี่ยค่ะถ้าได้ไปนะจะเห็นหินนะคะก้อนใหญ่ๆ
ครับ
ซึ่งเกิดขึ้นตามธรรมชาติรูปร่างรูปลักษณ์นะคะแปลกตาหลายหลายก้อนเลยนะคะก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ธรรมชาติรังสรรค์นะคะให้เกิดความสวยงาม
ครับ ครับ
แล้วเราก็จะเห็นในเรื่องของต้นกระบองเพชรนะคะเป็นพืชที่เกิดขึ้นเอง
อืม ครับ
นะคะก็จะเยอะแยะละลานตานะคะอันนี้ก็คือเสน่ห์บนภูเก้าภูพันคำ
ครับ
นะคะถ้าท่านย้อนลงมานะคะทีนี้อาจจะได้เวลาใกล้หิวละเพราะขึ้นเขานะคะ
ครับ ครับ
ก็ตรงนี้ค่ะตรงสันอ่างเก็บน้ำนะเราก็จะมีเป็นเหมือนสถานที่ให้นั่งนะถ้าคนภาคกลางก็จะเรียกเป็นเพิงใช่ไหมคะนั่งรับประทานอาหารอาหารเลิศรสก็คงจะไม่พ้นอาหารประจำถิ่นของอีสานนะคะก็คือมีส้มตำนะคะรส
ครับ ครับ อร่อยมากครับ <chuckles>
จัดจ้านมากนะคะก็มีทั้งส้มตำไทยส้มตำปูปลาร้า
ครับ ตำลาว
นะคะ <laughs> ตำลาวเยอะแยะมากมาย
ตำอีสานบ้านเรานี่แหละครับ
ค่ะแล้วก็จะมีอาหารที่ว่าใครมาโนนสังแล้วจะต้องได้รับประทานนะคะก็คือ
ถ้าไม่ได้รับประทานคือมาไม่ถึง
ใช่นะคะ
อะไรครับ
ก็คือปลาส้มโนนสังนะคะก็จะมีทั้งปลาส้มสายเดี่ยวนะคะแล้วก็เป็นปลาส้มอย่างที่เป็นตัวตัวเป็นชิ้นๆอร่อยมากค่ะ
อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อนะคะถ้าท่านออกไปตามรายทางท่านก็จะเห็นเราก็จะเรียกว่าปลาพวง
ครับ ครับ
นะคะทอดกรอบอร่อยมาก
แซ่บมาก
นะนะคะอันนี้ก็คืออาหารที่ท่านสามารถรับประทานที่นี่ได้
แกงเห็ดก็มีครับท่านผู้ว่าครับ
อ๋อค่ะใช่ใช่
ตอนนี้ฤดูกาลเนี้ยมีแกงเห็ดอร่อย
อืมอร่อยค่ะ
มากๆ ครับ
แล้วก็ปลา
ปลาปลาเอามาย่างปลา
นะคะ ปลา อืม นึ่ง
ปลานึ่ง
ค่ะใช่
สดๆเลยครับเพิ่งจับขึ้นมาสดๆเอามาย่างเอามานึ่ง
ใช่ค่ะ อืมค่ะ
ผักนี้เยอะมากอร่อยทั้งนั้นเลย
ใช่ ค่ะ นะคะ ก็จะได้อีกรสชาติในเรื่องของอาหารนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านก็สามารถที่จะดื่มด่ำ
ครับ
ได้กับทั้งบรรยากาศนะคะ
ฮะ
แหล่งท่องเที่ยวนะคะ ขึ้นเขาก็จะ adventure หน่อยหนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วก็ลงมาเราก็มีอาหารเลิศรส
ครับ
นะคะ ก็อันนี้อยู่ในบริเวณนี้ยังไม่ต้องออกไปไหน
นี่คือเสน่ห์ขาดไม่ได้และก็พลาดไม่ได้ที่จะพูดถึงคือสะพานที่เราอยู่ข้างหน้าเราตรงนี้
นะคะ ค่ะ ค่ะ
สะพานเป็นสะพานไม้
อือฮึ
เรียกว่าสะพานอะไรครับท่านครับ
สะพานเชื่อมใจ สะพานเชื่อมรัก สะพานได้หมดนะคะนะคะ
มาบอกรักกันได้คุณผู้ชมครับเป็นสะพาน
<laughs> ค่ะ
ฮัก
เดี๋ยวนะ
สะพานเชื่อมฮัก
อาค่ะ
แอดตาดไฮ
ค่ะใช่
ครับ
นะคะ
เดินไปตรงนี้ยาวไปจนถึงข้างบนไป
ค่ะใช่ค่ะ อือฮึ
เช็คอินไปเซลฟี่กันได้
ค่ะ เด็กวัยรุ่นชอบนะคะ วัยทำงานเนี่ยค่ะ
ครับ
มาแล้วเขาก็จะมีท่า
ครับ
ที่จะน่ารัก ๆ นะคะ แล้วก็โพสต์ แล้วก็เช็กอินได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ครับ นี่แหละคือจุดขายของที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ในโลกโซเชียลที่โพสต์กัน
ค่ะ อืม
น้องๆวัยรุ่นนะครับมาแชะมุมนี้
ค่ะ ใช่ๆใช่ค่ะ
สื่อกันออกไปทั่วโลกจนกลายเป็นมีชื่อเสียงโด่งดัง
ค่ะ ใช่
จนผมอยากรู้เลยเอ๊ะคือที่ไหนต้องให้ท่านพามาเที่ยว
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ผู้ว่าทำท่าก็จะไม่เหมือนน้อง ๆ อะนะคะ น้อง ๆทำก็จะน่ารักหน่อยค่ะ
<laughs> มาท้าทายกันมา create ท่าทางกัน
ค่ะ ค่ะใช่
ที่จุดเช็คอินที่นี่นะครับพูดถึงเรื่องของอ่าที่ท่องเที่ยวและจุดเด่นต่างๆไปแล้วกิจกรรมล่ะครับมีอะไรให้ทำอีกเพิ่มเติมมากกว่านี้ไหมฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ เอ่อ กิจกรรมก็อย่างที่เล่าไปตอนแรกอะนะคะ
ครับ
เราก็มีกิจกรรมที่นั่งเรือนะคะพานักท่องเที่ยวนะคะ
ครับ ฮะ
เอ่อ ชื่นชมกับบรรยากาศนะคะ
ครับ
กับน้ำ กะข้าง ๆ รอบ เลาะ เลาะ เลาะไปเรื่อยนะคะ
อืม
แล้วก็ขึ้นบนเขานะคะ ขึ้นบนเขาก็จะมีอย่างที่บอกค่ะ
อืม
ก็จะผจญภัยกันหน่อยนะคะไต่เขาปีนเขาขึ้นไป
ครับ
แต่ไม่อันตรายอะค่ะ
ฮะ
นะคะ กำลังพอได้เหงื่อนะคะ
อืม
แล้วขึ้นไปก็รับรองค่ะว่าก็จะหายเหนื่อย เพราะว่ามันมีสิ่งที่ธรรมชาติเขาสร้างเสน่ห์
ครับ
ไว้เยอะมากนะคะ ก็ไม่น่าเชื่อว่ารูปร่างของหินก้อนใหญ่ ๆ เนี่ยค่ะนะคะ ก็จะทำให้เป็นรูปร่างต่างๆได้ อย่างเช่นบางทีก็เหมือนเป็นก้อนเห็ด
อืม ครับ
นะคะ บางคนนะคะก็จะขึ้นไปปฏิบัติธรรมข้างบนก็มีนะคะเพราะสงบมาก
อันนี้ท่านผู้ว่าขึ้นไปเห็นเองกับตาเลย
ไปมาแล้วค่ะ
มีโอกาสได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านมา
ใช่ค่ะ ไปมาแล้วค่ะนะคะ
ครับ
ก็ไปสำรวจว่าน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อืม ครับ
ที่ขึ้นชื่อ แล้วก็เหมาะกับทุกบรรยากาศน่ะนะคะ บางคนชอบสงบ
อืม
ๆ นั่งไปเรื่อยๆชื่นชมบรร
ครับ
ธรรมชาติ บางคนก็อยากผจญภัยหน่อยหนึ่ง
ครับ
บางคนก็อยากเห็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติรังสรรค์นะคะ ก็มีหลากหลายรสค่ะสัมผัสได้
อืม ครับ ย้อนไปที่เรื่องของการที่ทางจังหวัดหนองบัวลำพูได้เริ่มเข้ามาส่งเสริมเป็นที่ท่องเที่ยวอย่างจริงจังอย่างเป็นทางการเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราเริ่มเข้ามาส่งเสริมให้คนได้รู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่ครับท่าน
เอ่อ จริง ๆ สถานที่แห่งนี้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ เอ่อ เริ่มต้นตั้งแต่ปี ห้ สองห้าสามนะคะที่เริ่มสร้างอ่าง
ครับ
แต่พอเริ่มเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและที่ชาวบ้านชุมชนเริ่มที่จะจับมือกันนะคะที่สร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยก็ประมาณปี หกสองหกสาม
ครับ
เนี่ยค่ะใหม่ๆนี้นะคะ แต่ก็เป็นที่น่าชื่นใจค่ะ เพราะว่าชาวบ้านเริ่มคิดกันเองนะคะ
ครับ
เขาคิดแล้วเขาก็ลงมือทำ
อื
นะคะ ภาคราชการก็เป็นผู้ที่จะคอยสนับสนุนนะคะ
ม ครับ
คอยที่จะ เอ่อ ดึงขึ้นให้ ให้ เอ่อ ให้แกร่งขึ้นให้สวยงามขึ้นนะคะ
ครับ
แต่จริงๆก็มาจากต้นความคิดของพวกเขา
อืม
นะคะ ตรงนี้ล่ะค่ะเป็นที่ชื่นใจแล้วก็ทำให้เห็นว่าความมั่นคงมั่งคั่ง แล้วก็ความยั่งยืนกำลังจะเกิดขึ้นในพื้นที่นี้ค่ะ
ครับ เพราะสังเกตเห็นได้ว่าอีกหนึ่งหน่วยงานก็คือจริงๆมีหลากหลายหน่วยงานที่เข้ามาช่วยส่งเสริมและผลักดัน
ค่ะใช่ค่ะ
มีหน่วยงานพัฒนาชุมชนเข้ามาช่วยด้วยที่เห็นเห็นอยู่
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ
มีการทำเป็นขนมลูกตาลมีการทำเป็นหมวกเขาเรียกอะไรครับท่านผู้ว่าครับเป็นหมวกที่ทำมาจากใบตาล
อืม อ่า อ่าตาลนี่แหละค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะจากตาลนี่แหละค่ะ
อ๋อเนี่ยหลากหลายอย่าง
ค่ะใช่
แล้วก็สินค้าหลากหลายอย่างเป็นผ้า
อืม ผ้าทอ
ผ้าทออย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เข้ามาส่งเสริมให้
ค่ะ ใช่ ก็จะมีหลายหน่วยงานนะคะ
ครับ
พัฒนาชุมชนก็เข้ามาในเรื่องส่งเสริมอาชีพ ส่งเสริมผลิตภัณฑ์นะคะ
ครับ
แล้วก็มีของ อ่า หน่วยงานสังกัดกระทรวงการคลัง
ครับ
ก็จะเข้ามาดูแล มาส่งเสริมว่าที่ต้องโหลดแอป แอปนั้นแอปนี้นะคะ คนละครึ่งอะไรต่ออะไรเนี่ยค่ะ ก็เข้ามาส่งเสริมเพื่อที่จะ
อ๋อ
คอย เอ่อ ทำให้นักท่องเที่ยวได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้น
ครับ
แล้วก็พ่อค้าแม่ขายของเราก็จะมีความทันสมัยมากขึ้นนะคะ
อื
ก็
ม
เริ่มเข้ามา เอ่อ ทางหน่วยงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะคะ
ครับ ครับ
ก็จะเข้ามาดูส่งเสริมนะคะ อย่าง
อืม
เรืออย่าง เอ่อ ในเรื่องของชูชีพนะคะ
ความปลอดภัยด้วย
ค่ะเนี่ยค่ะ
ครับ
ทางอำเภอก็เข้ามาเป็นหลักได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ทุกภาคส่วนเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางหน่วยงานภาครัฐระดับจังหวัดนะคะ หน่วยงานย่อยนะคะ ระดับท้องถิ่นนะคะ
ครับ
ระดับอำเภอ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ต้องย้ำนะคะ เป็นความชื่นใจ แล้วก็เป็นความชื่นชมนะคะ ที่ชาวบ้านเขาลุกขึ้นมาเริ่มต้นตรงจุดนี้เองก่อนค่ะ
ครับ เพราะก้าวแรกที่มาถึงที่เนี่ยครับ เห็นคุณพ่อคุณแม่
อืมอืม
ที่อยู่ในชุมชน โดยเฉพาะคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านเนี่ยครับ
ค่ะ
ประทับใจมากๆ
ค่ะใช่ค่ะ
ต้อนรับขับสู้อาหารการกินคือเขาเตรียมที่ดีที่สุดของเขาทำ
ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไว้ให้เรารับประทานอย่างปลาที่เอามาปิ้งย่างให้เรานี่คือจับสดๆรอเราเลย
อือฮึ ใช่ค่ะผู้ใหญ่จะดูแลเองค่ะผู้ใหญ่บ้านนะคะ
คือ ชะ
แล้วก็ให้ด้วยใจ
ครับ
นะคะ ก็ต้องชื่นชมไม่ว่าจะนักท่องเที่ยวระดับไหนนะคะเขาก็จะมีมีใจให้เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
เวลานักท่องเที่ยวมาแล้วก็ได้รับความอบอุ่นนี้นะคะ เราก็ชื่นใจไปด้วยนะคะก็เหมือนว่าญาติมิตรเรามาเยือนที่บ้านเราเนี่ยค่ะ
ถูกต้องครับ เหมือนญาติมา เหมือน เหมือนญาติมาเยี่ยมมาเที่ยวเผื่อรองรับในอนาคตอย่างกระทรวงการคลังก็มาช่วยส่งเสริมเผื่อวันดีคืนดีสถานการณ์โควิดหายไปหมดแล้ว
ค่ะใช่ อืมค่ะ ค่ะ
มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมา
อืม ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งท่องเที่ยวที่น่า น่าที่จะมาพักผ่อนก็ไม่ไกลจากจังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
แล้วก็ไม่ไกลจาก
ค่ะใช่ค่ะ
อ่า ตัวหนอง
ตัวเมืองค่ะ
หนองบัวลำพู
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ ต่อยอดไปเรื่องของมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
อืม
สักนิดหนึ่งเพื่อความสบายใจของนักท่องเที่ยวฮะท่าน
ค่ะ ค่ะ จริงๆต้องขออนุญาตนำเรียนนะคะว่าในพื้นที่ของจังหวัดหนองบัวลำพูเราเนี่ยค่ะเราแทบจะไม่มีการระบาดในพื้นที่นะคะที่ติดเชื้อโควิด
ครับ ครับ
สิบเก้า นี้นะคะแต่จำนวนที่มีมากก็คือเรามีโครงการที่จะรับคนหนองบัวลำพูกลับมารักษาที่บ้านนะคะเพราะว่าเราก็ทราบมาแล้วนะคะว่าในกรุงเทพมหานครแล้วก็จังหวัดปริมณฑลก็มีผู้ติดเชื้อเยอะนะคะการเข้าถึงระบบการรักษาก็ค่อนข้างที่มีข้อจำกัด
ครับ ครับ ครับ
ฉะนั้นเราค่ะก็ร่วมกันคิดที่จะนำคนหนองบัวลำพูกลับมารักษาเพราะฉะนั้นจำนวนเริ่มเยอะขึ้น
ครับ
จำนวนเตียงก็เริ่มมากขึ้นนะคะแต่ความที่มีจำนวนเยอะจะไม่ใช่การติดเชื้อในพื้นที่ฉะนั้นนักท่องเที่ยวนะคะก็สบายใจได้นะว่ามาหนองบัวลำพูแล้วนะคะท่านจะปลอดจากโควิดนะคะมากกว่าที่อื่นนะคะขออนุญาตพูดนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะในสถานที่ท่องเที่ยวเหล่านี้เราก็ได้ตระหนักนะคะว่าเราจะไม่เป็นแหล่งแพร่กระจายชาวบ้านได้รับทราบค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีมาตรการตามมาตรการพื้นฐานของสาธารณสุขก่อนก็คือ
ครับ
ดี เอ็ม เอช ที ที เอ นะคะก็คงต้องยึดตรงนี้เอาให้แน่นก่อนเลยค่ะตรงนี้นอกเหนือจากนั้นค่ะในพื้นที่ชาวบ้านพ่อค้าแม่ขายก็เริ่มที่จะรับวัคซีนกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นอีกเกราะป้องกันนะคะที่จะดูแลไม่ให้เกิดการแพร่กระจายค่ะฉะนั้นถ้านักท่องเที่ยวมาเยือนที่นี่นะคะเราคนในพื้นที่เราระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดไปที่นักท่องเที่ยวก็ต้องขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวด้วยค่ะมาถึงก็ต้องขอความกรุณานะคะปฏิบัติตามมาตรการที่เรากำหนดไว้นะคะแล้วก็เราจะได้แคล้วคลาดจากโควิดนะคะแล้วก็วันหนึ่งเศรษฐกิจแล้วการท่องเที่ยวก็จะได้กลับมาเป็นปกติค่ะ
ครับ ก็เป็นมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ทีนี้ในช่วงสุดท้ายของรายการนี้นะครับ อยากให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูได้เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยว ไม่ใช่เฉพาะที่นี่ที่เดียว เอาภาพรวมทั่วจังหวัดหนองบัวลำพูเลยครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะจริงๆหนองบัวลำพูเราอะค่ะเป็นจังหวัดเล็กๆนะคะถ้ามองถึงเล็กๆเนี่ยค่ะท่านสามารถที่จะท่องเที่ยวได้ทั่วนะคะเพราะว่าเราอยู่ใกล้ขอนแก่นเราอยู่ใกล้เลยเราอยู่ใกล้อุดรนะคะเราอยู่ใกล้หนองคายนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นเสน่ห์แล้วสิ่งที่เป็นเสน่ห์ดึงดูดนะคะความประทับใจก็มีอยู่อย่างหลากหลายเรามีต้นทุนทางธรรมชาตินะคะในแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติมากมายเลยนะคะทาง เอ็น บี ที ก็ได้นำเสนอไปในระดับหนึ่งแล้วพอสมควรนะคะนอกเหนือจากแหล่งท่องเที่ยวที่มีธรรมชาติสวยงามนะคะเราก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นชุมชนอย่างนี้ล่ะค่ะตาดไฮนะคะก็จะเกิดจากการร่วมมือร่วมใจของพี่น้องในพื้นที่นะคะเกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่ารักอบอุ่นนะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะเราได้เที่ยวแหล่งท่องเที่ยวแล้วเรามีอาหาร นะคะที่เป็นพื้นถิ่นนะคะแล้วก็รับรองในเรื่องของความสะอาดความถูกสุขอนามัยเพราะว่าพืชผักของเรากำลังรณรงค์ในเรื่องของเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดภัยนะคะอีกอันนึงค่ะของฝากของขวัญนะคะจุดเด่นของเราคือผ้านะคะเรามีผ้าทอหลากหลายมากนะคะอย่างที่ผู้ว่าใส่วันนี้ก็จะเรียกว่าผ้ากระตุยนะคะก็จะเป็นเสน่ห์อีกอันนึงนะคะเป็นอัตลักษณ์อันนึงของหนองบัวลำพูค่ะที่ชุมชนออกแบบแล้วก็ตัดเย็บเองนะคะก็จะเป็นเสน่ห์ที่ท่านสามารถซื้อนำเป็นของฝากของขวัญได้หลากหลายเพราะฉะนั้นถ้าท่านมาเที่ยวที่หนองบัวลำพูนี้รับรองค่ะท่านจะติดใจและท่านจะไม่ผิดหวังเลยค่ะ
ครับ ครับนี่ก็เป็นทั้งหมดเรื่องราวของอาอีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวของจังหวัดหนองบัวลำพูที่สะพานเชื่อมฮักณตาดไฮท่องเที่ยวปลอดภัยห่างไกลโควิด สิบเก้า
ค่ะ
ครับที่สำคัญครับแน่นอนเทปนี้จะขาดบุคคลสำคัญไปไม่ได้
ค่ะ
ขอบคุณทางคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านบ้านตาดไฮ
ค่ะค่ะ
นะครับบ้านตาดไฮแล้วก็ขอบคุณสถานที่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำบองบ้านตาดไฮตำบลโคกม่วงอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูขอบคุณสถานที่ต่างๆขอบคุณคุณแม่แม่ครัวที่ทำอาหารให้เรารับประทานอร่อยๆมากๆนะครับขอบคุณร้านเสื้อที่ต้องมาสนับสนุนกันด้วยครับร้านขวัญตา
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
เป็นผ้าไทยที่สวยงามมากนะครับวันนี้แล้วก็อีกท่านที่สำคัญมากๆเป็นไกด์กิติมาศักดิ์ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูท่านศิวพรชนสวัสดิ์ขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ หมดเวลาของรายการมองอีสานผ่าน เอ็น บี ที แล้วครับวันนี้ผมและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูพร้อมทีมงาน เอ็น บี ที สิบเอ็ด ที วี อีสานทุกท่านครับลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่เทปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ